มาดูนะครับข้อนี้พี่หนึ่งมีพิมพ์ผิดนิดนึงนะตรงนี้ต้องมียกกำลังสอง นะ y นี่ต้องเป็น y กำลังสอง นะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะในชีตของพวกหนูพี่แก้ให้ละ คือเวลาพี่หนึ่งทำเฉลยอะนะมันก็ต้อง ทำออกมาก่อนแล้วลองสอนดูแล้วพอเจอที่ผิดเข้าไปนั่งแก้ในต้นฉบับนะครับมันก็เป็น y กำลังสอง p เป็นจริงอ้าวโถบอกกันซึ่งซึ่งหน้าเลย p เป็นจริงอ่ะจริงก็จริงยังไงต่อ นะ p เป็นจริง Q แทนประพจน์อ้าวอย่างนี้ต้องมานั่งพิจารณาอีกว่าผลบวกสมาชิกทั้งหมดในเลนส์ของความสัมพันธ์นี้เท่ากับสามจริงหรือเปล่า หนูมาวิเคราะห์ตัวสมการนี้ก่อน x กำลังสองเป็นบวกชัวร์ y กำลังสองลบเก้าทั้งหมดกำลังสองก็เป็นบวกชัวร์ หนูวิเคราะห์เลยครับบวกรวมกับบวกดันเป็นศูนย์ มันเกิดขึ้นได้สถานเดียวเท่านั้นคืออะไรลูก คิดทันปะ บวกรวมกับบวกอะ แล้วดันกลายเป็นศูนย์แปลว่าอะไร แปลว่าตัวหน้าก็ต้องเท่ากับศูนย์ และ ตัวหลัง ก็ต้องเท่ากับศูนย์ จริงไหมครับไม่มีสิทธิ์ นะจะเป็นกรณีอื่นเลย x กำลังสองเป็นหนึ่ง นะแล้วก้อนหลังบอกเป็นลบหนึ่งแล้วกันเพื่อให้หนึ่งบวกลบหนึ่งเป็นศูนย์ไอ้ก้อนหลังก็บอกว่าฉันติดลบไม่ได้ ฉันก็ต้องเป็นบวก นะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาอ่ะแมนๆเลยละกันเป็นศูนย์ทั้งคู่ x กำลังสองเป็นศูนย์ก็แปลว่า x เป็นศูนย์ ก้อนนี้ยกกำลังสองเป็นศูนย์แปลว่าไส้ในมันก็ต้องเป็นศูนย์ด้วย ถ้าไส้ในเป็นศูนย์แปลว่า y กำลังสองเป็นเก้า นะครับ y กำลังสองเป็นเก้าก็แปลว่า y เป็นสามหรือลบสาม นั่นแปลว่าความสัมพันธ์เนี่ย นะถ้าเราเขียนอยู่ในรูปแจกแจงสมาชิกก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ ลบสาม นะเพราะฉะนั้น range ของความสัมพันธ์นี้ก็คือสามกับลบสาม เพราะฉะนั้นผลบวก สมาชิกทั้งหมด ใน range ก็ต้องตอบอะไร ฮะ ต้องตอบศูนย์นะลูกสามบวกลบสามได้ศูนย์แต่มันดันบอกว่ามีค่าเป็นสามแปลว่า Q มีค่าความจริงเป็นเท็จ เก็ตไหมครับ นะสรุปข้อนี้ นะครับ P เนี่ยตรงๆไม่มีมุกอะไรทั้งสิ้น P เป็นจริง ส่วน Q เป็น เท็จ ทำไมสี่เหลี่ยมพี่ไม่สวยเลย <laughs> นะ แล้วโจทย์ก็ถามห้า choice นี้อ้อรู้สึกว่า choice ที่สองจะพิมพ์ผิดอีก เอ้า นะนี่ต้องเป็น Q แล้ว P นะครับ ถามว่าข้อใดเป็นเท็จ อู้ถ้าได้ขนาดนี้ง่ายแล้วลูกเอ้ย นะ หนูควรจะทำเองได้ละนะครับผม อ่ะ มา ข้อหนึ่ง P ก็ต่อเมื่อ Q หรือ not P และ Q แหม น่าจะปล่อยให้ทำเองนะ มา จริง เท็จ จริง เท็จ จริงก็ต่อเมื่อเท็จได้ เท็จ จริงและเท็จได้ เท็จ not ของเท็จเป็นจริง เท็จหรือจริงได้จริง นึกภาพออกปะก็โยงเป็นกิ่งต้นไม้แบบนี้ไปนะครับ ก็ไม่ใช่คำตอบ เพราะโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จนะ ก็หวังว่าเวลาทำเนี่ย มันจะได้เท็จแค่ choice เดียวนะลูกนะ เคยเจอป่ะโจทย์สไตล์แบบนี้ ถามข้อใดเป็นเท็จ พอลงมือทำข้อแรกก็จริง ข้อสองก็จริงนะ พอทำสาม สี่ ห้าชิบหายกลายมีเท็จหลายข้อบรรลัยเกิด <laughs> Q เป็นเท็จ not P ก็เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ P เป็นจริง อันนี้ได้จริง อันนี้ได้จริง จริงและจริงก็ได้จริงนะบางคนบอกพี่หนึ่งทำเร็วจังเลยจำมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้จำครับลูกทำกันสดๆนี่เลยนะ มันไม่มีอะไรหรอกนะนี่ก็ Q หรือ Q จริงเท็จเท็จเท็จจริงแล้วเท็จต้องได้เท็จนะลูกนะเอ้าเท็จก็ต่อเมื่อเท็จเป็นจริงอีก ตายแล้วทำมาสาม choice ยังไม่เจอเท็จสักข้อเลย มา choice C not P จริงเท็จเท็จอันนี้ก็ต้องเท็จด้วยนะครับ not P อันนี้ก็เป็นเท็จเท็จแล้วเท็จได้จริงเท็จแล้วจริงได้จริง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำมาสี่ choice เป็นไง ออกจริงหมดเลย โจทย์ถามข้อใดเท็จ ตอนนี้ในใจน้องๆก็คิดว่าต้องเป็นข้อห้าแน่ๆนะพอทำข้อห้ามาปรากฏว่าเป็นไง เป็นจริงอีกนะบรรลัยเกิด <laughs> นะต้องไล่ทำใหม่หมดเลย ไม่เอาไม่เอา สติสมาธิดีๆนะครับ P เป็นจริง Q เป็นเท็จ เท็จแล้วเท็จได้จริง จริงแล้วเท็จได้เท็จ จริงแล้วเท็จได้เท็จ นั่นไงเจอแล้วนะครับ ข้อที่เป็นเท็จตอบข้อห้านั่นเอง พอได้ไหมไม่ยากครับ โจทย์แบบนี้ต้องถือว่าง่ายเลยนะพี่ไม่เรียกว่าโจทย์ปานกลาง ยิ่งถ้าใครเคยทำข้อสอบเก่านะครับ โอ้โห ต้องเรียกว่าโจทย์แบบนี้ถือว่าง่ายนะจะใช้คำว่าปานกลางยังไม่ได้เลยนะครับอ่ะลอกให้เรียบร้อยครับสำหรับข้อที่เท่าไหร่แล้วลูก ข้อสิบสองแล้ว